านแล้วจ้า มาฮอดบ้านแล้ว เฮ็ดงานมาฮอดบ้านแล้ว เมื่อยเนาะค่ะเนาะ เออ พุ้นน่ะ ฟ้าก็มืด มืดคือเก่า ว่าฝนก็สิตกบ่ตกก็บ่รู้เนาะเดี๋ยวเนาะ ตอนย่างเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ก็ นี่ค่ะ อ้าว จ๊ะเอ๋ อะไรนี่ อะไรนี่ ใครเนี่ย นี่ค่ะเด้อ มาแล้ว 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 น้องตังตังก็อยู่ น้องตังตังก็อยู่ครับ โอ้ย ยุงกัดแขน โอ้ย ยุง ยุงหลาย ยุงหลายช่วงนี้ ยุงหลายคักหลายแน่เนาะค่ะเนาะ ทักทาย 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 ตอนค่ำๆ มืดๆ ค่ะ มาฮอดบ้านของประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะเนาะ มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านแล้ว ได้หยังกินแลงเนาะ คิดกัน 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 ได้อะไรกินแลงดีเนาะ ยุงหลายเนาะค่ะ หัวค่ำที่ยุงหลายหลาย ระวัง ระวังเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยุงมันคนละแบบอยู่ คันเป็นยุงหน้าฝนสิเป็นไข้เลือดออกเนาะ แต่ว่าหน้านี้ก็สิบ่ปานใดค่ะ สิเป็น คันมันกัดก็สิธรรมดาค่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ระมัดระวังเอาเด้อค่ะเด้อ ยุงก็ได้ อิหยังอิหยังก็มี เฮ็ดให้เฮามันนั่นลำบากได้เนาะเนาะ ต้องระมัดระวังเอา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เข้าไปชาร์จแบตกัน แบตก็สิหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ